โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะจ๊ะนี่ว่าผมฟรีโต๊ดเองนะครับ
และอยู่กับพี่หวาน 4GaNZe กันเช่นเคยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเย้า
เย้ก็วันนี้นะหวานคือเขาอาจจะพาแกมาเล่นเขาเรียกว่า
อืม
lava racing หวานหรือว่าลาวามันจะมาแบบ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ก็คือลาวามันจะ มาเรื่อยๆหวานซึ่งเราอ่ะจะต้องเขาเรียกว่าปีนอ่ะแบบเนี้ยปีนเงี้ยทุกคนปีนเงี้ยคือ
อ๋อฮะ อ๋อเหมือนมันแบบค่อยๆขึ้นมาใช่ไหม
แบบขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ใช่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแบบเป็นการปากวนเนาะแล้วก็มันจะมีกล่องที่แบบมีของใส่ไว้ให้อ่ะก็คือแบบมีของที่เอาไว้สำหรับต่อเพิ่มมาหวาน
โอ้โห อ๋อเหมือนเป็นบันไดอะไรงี้ป่ะ
ใช่หวานโอเคเราไปเริ่ม map แรกกันดีกว่านะครับผมจะเล่นโหมดวานิลาก่อนละกันทุกคนแล้วก็
อ๋อ
map หนึ่งนะครับนี่
โอเค วันนี้ร้านนี้อร่อยไหมเนี่ย
ก็อร่อยดีนะอร่อยเหมือนน้ำหวานนั่นแหละ
แฮ่ไม่ใช่อะไรเนี่ยไปเลยเหรอ
นี่ที่รักอันนี้คือมันมีเวลา1 นาทีที่ลาวามันจะมาหวานซึ่งเราก็ต้องหาทางขึ้น
อ๋อ
รู้สึกว่ามันต้องขึ้นไป
โอเค ฮึบ
มันจะขึ้นไปถึงไหนอ่ะเอ้ยที่รักขึ้นมาเร็ว
อึบ เขารู้สึกว่า Windows Minecraft Windows 10มันเล่นยากอะมันหันหน้าจอยากมากเลยอะ
ที่รักว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะรอดกันไหมเฮ้ยตรงนี้มันมีสแลบด้วยอ่ะ
ไม่รู้อะ ต้องโดดไปไหนต่ออะ
ตรงนี้มีไม้ด้วยหวานมันให้เราต่อไปที่ไหนหรือเปล่า
อืม หรือว่าบนต้นไม้หรือเปล่าเปล่าวะมันมีทางออกไหมหรือว่าเป็นแค่ห้องเฉยๆ
เอ้ย
อ๋อหรือว่าข้างอ๋อข้างบนนี้
แล้วบนไหน
นี่ไหมใช่ไหมมันเนี่ยมันเป็นลูกศรในการแกดูดิ
สอนใช่ใช่
มันชี้ขึ้นไปข้างบนอะ
มันบอกว่าเราเข้าไปตรงโกตรงนั้นน่ะ
โอ้โฮขึ้นไปไงอะมีกี่อันอะกัน
เหมือนเราต้องไขปริศนานะหวานคือมันต้องเหมือนมันอารมณ์เหมือนไขปริศนาหน่อยอะทุกคนมันค่อนข้างยากนะครับ
เออ อุ๊ย5 4 3 2 1
นี่ได้มาเร็วมีบล็อกให้ต่ออีกไหมอ่ะ
ฮึบ ฮึบ ตกตอนนี้คือไม่ได้เลยอะทุกคนมันมีกล่องเพิ่มไหมอะ
นี่มีนะ
โอ้ทุกคนเล่นค่อนข้างยากเลยแบบมันหันจอยากมากเลยอะถ้าหวานตกก็คือหวานตายแน่ๆไหนว่าลาวายังไม่เห็นมีเลย
ขึ้นเหรอ มันยังไม่ขึ้นมาไง
อ๋อ อ๋อนี่ไงมัน The lava is 35 บล็อก
นี่เราจะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงล่ะ
หรือว่ามันมีอะไรให้กระโดดมันก็ไม่มีไม่เห็นมีพวกแบบสไลม์อะไรเลยนะ
เดี๋ยวเรา ใช่ใช่ไม่มี
เอ่ หรือว่ามีสปริงอะไรดีดขึ้นไปวะ
เดี๋ยว เราลองรอก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันมีอาหารนี่นะหรือว่าเราต้องหากล่องเพิ่มมาทุกคนใช่ปะ
เอ่อ ไม่รู้อะเดี๋ยวลองดูแถวๆนี้ว่ามันมีหรือเปล่าขอกระดึ๊บๆแล้วกันทุกคนเพราะว่าถ้าเดินไปเลยมันจะต้องตกลงไปตายแน่ๆบอกว่าอีก 18 บล็อกนะการเนี่ย
ที่เราอยากตายหรือเปล่า ไม่เป็นราคานี่ไงหวาน
บอก 16 โอ้นี่ไง โอ้ my god โอ้มันมีบอกด้วยว่ากี่บล็อกกี่บล็อกถึงจะถึงเราอะไรเงี้ย
เราจะขึ้นไปยังไงฉันว่าเขาว่าไม่น่ารอดเพราะว่าลาวามันจะขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเรายังไม่ผ่านด่านอะ
การคิดว่าอยู่ตรงนี้เราจะรอดเปล่า นั่นสิอะไร9บล็อกแล้ว8บล็อกแล้ว7 บล็อกเอาไงเนี่ย
เรามาไงดี ไงดีอะ
จะ เราจะขึ้นไปยังไงวะเฮ้ยอีก3บล็อก3บล็อก2การเขาว่า ตายยา
โอเคต่อกันตอนที่สองดีกว่าหวาน
เออโอเค
เขาว่ามันยากเกินไปไหมแกว่ามันยากไหม
ใช่มันยากแล้วมันก็สูงมากแกเห็นลูกศรเปล่าลูกศรโคตรสูงอะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเขาจะลองทุบโอ้นี่ไง
map เดิมเลย โอเคโอ้คือมันทุบได้เหรอเขาเพิ่งรู้มันทุบได้
ทุบได้หวาน
งั้นก็เอาดิรออะไรอะ
ไม่แต่ว่าบล็อกพวกนี้คือมันต่อไม่ได้ไงหวานคือเราต้องใช้บล็อกไม้อะ
ใช่เหรอ
เขาว่าเราควร
อ๋อคือพวกทรายคือใช้ไม่ได้เหรอ
เขาว่าเราควรจะนี่หวานคือตามเข้ามาไม่คือทรายอะเวลาเราวางใช่ไหมหวานเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะไหลลงอะเห็นปะ
โอ้โฮได้ อ๋อ อ๋อก็เหมือนไม้
เขาว่าเราควรจะ ประมาณนี้
อ๋อพวกต้นไม้เหรอ
ใช่ต้องตัดต้นไม้แล้วก็ทำเป็นสแลบอะแล้วก็แบบเราก็ต่อขึ้นไปอะหวาน
โอ้โห โอเคงั้นแกตัดต้นนี้เดี๋ยวเขาไปตัดอีกต้น
ได้
ย่า
โอเคทุกคนแบบนี้ก็ใช้เขาเรียกว่าการเอาชีวิตรอดนิดนึงใช้สมองอะไร
โดดไปก็กลัวตกไป ใช้น้ำมันในสมอง ใช่มีเวลาตั้ง1 นาทีแกว่าจะทันไหมอ่ะ
ทันสิ
เดี๋ยวไว้เขาจะตัดไม้แล้วเขาจะโยนให้แกแล้วกัน
ทำไมต้องอยู่ในเขาเนี่ย
อ้า
ลาวาจะมาอีก5 วิหวาน
อ้า
โอเคมันอยู่ห่างเราประมาณ30บล็อกหวานรีบพูดเลย
โอเคขุดแล้วปึ๊บทำสลับกัน
30บล็อกใช่ไหมนี่ไงตรงนี้ต้องเอาไว้คราฟใช่ไหม
อ่าฮะใช่
โอเค
แกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านล่างที่รักกำลังขึ้นไป
โอเค โอเคขึ้นมาเดี๋ยวเขาโยนไม้ให้แล้วแกเอาไปคราฟทีเดียวเลยมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากเอาไป
ตกคราฟด้านล่างอะสิ
อ้าว
แล้วเมื่อไหร่ก็แกต่อขึ้นไปมาพานแล้วกันแกไปต่อไปตรงเนี้ยต่อไปตรงขอบอะแล้วแกก็ต่อขึ้นไปโอเคปะ
ได้เลยเดี๋ยวเขาหามุมที่สูงที่สุดของตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคเราต้องเล่นกันเป็นงานหน่อย13ที่รักระวังมันมาแล้วหวาน
เออ โอเคเขาจะต่อตรงนี้แล้วกันอู้ทุกคนอู้ทำไมมันเป็นการเอาชีวิตรอดที่ยากจังเลยอะ
ที่รักถอยไปก็ต่อเอง
<laughs> โอเคก็ต่อจ้าถ้าไม่พอกับเขา
ได้เลยเอ้ยต่อพลาด
เฮ้ยหลายบล็อกอยู่นะไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเราอย่าไปรีบร้อนเอาเลยกันทุกคนสายแบกกันเป็นสายแบกทุกคนดูหวานสี่
เช่นไฟอยู่ด้านบนหัวเราหวานจะขึ้นทันไหมเนี่ย
ทานคิวกันตั้ง10 กว่าบล็อก
หวาน
โอ้โหโคตรโอ้โหโคตรไกลเลยอะไหวไหมเนี่ยเอาเลยกันเร็วเร็วการสู้สู้พี่การสู้สู้ทุกคนตอนนี้คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่การมานะคะทุกคนบอกพี่การสู้สู้พี่การสู้สู้อย่างนี้นะคะทุกคนโอ้ทุกคนเราตกลงโอ้
18 บล็อก หวาน ต้องแข่งกับเวลาหวาน หวาน ติ ด
โหส้มแจ๋เลยกัน อุ้ย
หวานอย่าตกนะ
ทุกคนว่าตกต้องตายแน่ๆเลยตอนเนี้ยกลัวกลัวกลัวอุยกัน
หวานบล็อกมาหวานบล็อกมาบล็อกมา
แกเอาให้ไงเนี่ยการอยู่เฉยนะอยู่เฉยอยู่เฉยเข้าตัวไหม
เร็ว เข้า
เออไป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 โอ้ทุกคนตอนนี้มือโอ้เมาส์อ่อนเปียกหมดเลยทุกคนมีแต่เหงื่อแบบมันน่ากลัวมากเลยคุณต้องแข่งกับเวลาของจริงทุกคนดูข้างล่างนะสิมันค่อยๆขึ้นมาการเขาว่าไหวไหวชิวไหวชิว
โอ้ โอเคชิวก็ชิวชิวก็ชิว
พี่การไหวเอ้ยมันอยู่ใกล้เราแล้วคิดว่าใกล้นะใกล้แหละเดี๋ยวเขาจะเป็นคนให้กำลังใจเองส่วนแกก็ต่อไปทุกคนทำไมรู้สึกว่ามันห่างไกลยิ่งนี้
ที่รักก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่พอแฮะ
ย่า ใช่เหรอเขาว่าเราก็ขุดมาเยอะแล้วนะหรือว่าเราใช้เปลืองไปเหรอหรือว่าเราต้องขุดเอาจากอันเดิมได้ปะวะอุ้ยการชิวมีกี่อันนะ
ที่รักไม่พอ
เออหรือเราต้องขุดอันเก่าอุ้ยแต่ขุดมันก็ตกลงไปข้างล่างสิเฮ้ย เราต้องโดดเอา
ไม่ได้หวานไม่พอ
เฮ้ยวางทรายได้ไหมลองวางทรายดิ
ที่รักเอาทรายมาดิ
เอาไปไปไปเอาไปไปไปให้แล้ว
ขอบคุณครับ
เออทุกคนเยอะมากกันเขาล่ะกันลงมาด้วยกันเลย
หวาน
กัน
อ้า
ย่าย่า
หวาน
ไม่
ที่รักก็ต้องขุดให้มากกว่านี้หวานต้องทำร้ายมากกว่านี้เข้าใจไหม
เออโอเค
โอเคมาโอ้โห
เดี๋ยวเขาจะเป็นคนไปขุดส่วนแกก็ไปหาคราฟหาอะไรเอาแล้วกัน
ได้แล้วหวาน
แข่งกับเวลาชึบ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 เอาเลยเอาตรงนี้ก่อนเลย
แข่งกับเวลาแข่งเวลาแข่งเวลาแข่งกับเวลา
อันไหนใกล้เอานั่นแหละแต่เมื่อกี้แบบปล่อยให้มันวางออกทำไมวะทำไมแบบขุดให้มันเสร็จ
คือเขาตอบเปลืองนี่แหละบางทีคือมันรีบมันลนแบบมันพลาดอะหวาน
เออแล้วเราใช้นี้ได้ปะใช้ดินได้ปะ
ดินเหรอดินปกติอะนะ
ใช่
ได้แต่เขารู้สึกว่าใช้สแลบดีกว่าเพราะว่ามันต่อเร็วกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแลกได้เยอะกว่าไง
แล้วถ้าเราใช้รั้วได้ไหมรั้วแบบใช้ให้เป็นประโยชน์เลย
รู้ว่าไหนอ่ะ
รั้วอุ้ยอุ้ยมีกล่องด้วยอุ้ยการกล่องมีเอามาทำไมมันมีดาบกับไอเนี่ย
ลากลับเลย
ดาบกับเขาเรียกว่าอะไรที่มันป้องกันไม่ให้โดนตีอ่ะ
เออเอามาทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีรองเท้าเหล็ก
รองเท้าเหล็กไม่ต้องเอามาหรอกหวานเรารีบขุดดีกว่าหวานเพราะว่าเดี๋ยว
รองเท้าเหล็ก โอเค
มันจะไม่ทันอ่ะ
เขาเหลือเนี่ยเดี๋ยวขุดมีต้นไม้ต้นไหนเหลือบ้างวะ
5 วิเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรลาวามันห่างจากเราตั้งหลายหลายขั้นอ่ะ
เออ เอานี้ก่อนแล้วกันอุ้ยหลายบล็อกอยู่เราชิวก่อนตอนนี้อุ้ยการบ้านก็ทุบได้นะบ้านก็เป็นไม้เหมือนกัน
โอ้ยสวยมันก็สวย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 เอาไม้ที่มันเอามาแปรรูปได้อ่ะ
โอ้ย 27 กลัว20
20บล็อกเอง
มันประมาณกี่บล็อกนะมันถึงจะแบบขึ้นมาถึงตรงเนี้ย
ก็เออ
เอ้า
ก็ถ้ามันห่างจากเราถ้ามันห่างจากเรากี่บล็อกก็นั่นแหละ
อ๋อมันต้องแปรรูปใหม่นี่หว่า อุ้ยเยอะเยอะอันนี้รอบนี้เยอะขึ้นทางไหนวะเนี่ยย่าเอ้ยหรือว่าเราจะเอาโต๊ะครับไปด้วยแกว่าได้ปะ
เออลองขุดมาดูสิแกงค้าไม่เสร็จเหรอ
เขาครับเสร็จแล้วเหลือเขาเหลือบล็อกเหลืออยู่4บล็อกอะแต่ว่ามันคนละอันกันอะคนละแบบคนละแบบกันอะ
อ๋อคนละแบบกัน
ทุกคนเราทุบแบบว่าแบบกำแพงได้ไหมอุ้ยเกือบตกแย่แล้ว
วางมันขึ้นมาแล้ว
ไม่กันเราเขาด้วยเฮียทุกคนเป็นกำลังใจช่วยหวานแล้วก็พี่การด้วยนะ
ที่รักเขาว่ามันต้องพอแหละ
มันห่างกันไปแค่10 กว่าบล็อกเอง
แล้วก็ว่ามันต้องพอแหละ
ย่าต้องพอแล้วแหละการเพราะว่าเขามีเยอะเขามีประมาณแบบ stack หนึ่งอะ2 stack เออ stack กับน้อยหนึ่ง
เก่งมากจะหมาน้อย
การทำไมแกอยู่ห่างไกลเขาเช่นนี้
ที่รักระวังนะ
การเขากลัวการมือเขามีแต่เหงื่อ
ที่รักก็กลัวเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นแบบโอ้ my god โอ้การมันห่างกับเราโคตรแบบไม่ได้ไกลมากนะทุกคนถ้ามองเอาดีๆเลขมันดูเยอะนะแต่ความจริงมันก็นี้
30 บล็อกถือว่าเราทำงานได้ดีนะว่ะ
โอเคถือว่าดีย่า
แกก็อย่าตกไปล่ะ
ได้เลยเขาจะพยายามแล้วกันนะตอนนี้เขาพยายามเช็ดเหงื่อออกจากมือเขาอยู่
โอเคที่รักเขาว่าเราน่าจะผ่านน่าจะรอด
ใช่เพราะว่าเขามีมาเยอะเลยรอบนี้มันมีกี่ด่านนะกัน
ก็3ด่าน
โอ้โหมีแค่ด่านแรกเรายังพยายามแบบโอ้ my god อะทุกคน
ใช่ว่ะมันเป็นเกมที่แบบสำหรับใช้ IQ อ่ะ
คนคิวจังเลยอะดูดิอู้ข้างล่างการแก อยากลองอาบน้ำร้อนไหม
เขาว่ามันคงจะไม่ดีหรอกนะ
<chuckles> <laughs> โอเคโอเค
โอเคก็ว่าแกมีบล็อกเยอะเลยเขาต่ออย่างนี้เลยแล้วกัน
ได้เขามีเยอะแบบโอ้การไม้ที่เขาคราฟมาก็คือไม่ได้ใช้เลย
ผ่านแล้ว
ย่า ผ่านแล้วโอ้ไม้โอ้ทุกคน
โอ้ยทุกคน
เหมือนแบบเป็นผู้ช่วยเอากำลังใจช่วยแค่นั้นอะไม้ที่ได้มาไม่ใช้เลย
มา เรามาด่านที่2กันดีกว่านะครับ
เอ้ยมันมีแค่2ด่านหรือเปล่า
มี3ด่าน
3แล้วทำไมเขาเห็นแค่2
แกมั่ว
อะไรวะเนี่ยไม่รู้อะแต่ขุดไม้ไว้ก่อนแล้วกัน
เอ้ย อันนี้คือน่าต้องต่อขึ้นเหมือนเดิมน่าจะใช้วิธีเดิม
ไม่รู้เลยแต่เขาไม่ได้มองเลยเขาแค่เห็นไม้เขาก็วิ่งมาหาไม้เลยแต่เขาได้ยินเสียง monster ด้วยอะ
ดีมากดีมาก monster เหรอ
ใช่เขาได้ยินเสียงแมงมุม
เราควรเก็บดาบด้วยดีไหม
รู้สิก็คงงั้นแหละมั้งหรือว่าเอ้ยมีอาหารด้วยเราน่าจะกินได้หรือว่าเราหิวเหรอไม่หิวหรอกมั้ง
โต๊ะคราฟอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ไงเจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาขุดแบบเสาบ้าน
มันมีอะไรทางถ่ายด้วยโอ้มีไงมีสปอนแมงมุมด้านล่าง
ก่อนแล้วกัน อ๋อมิน่าได้ยินเสียงชึบ
ได้แกตัดไม้ไปเลยนะแล้วก็แปรรูปไปเขาด้วย
ชึบ โต๊ะครับอยู่ตรงไหน
ตรงหน้าถ้ำอ่ะเราจะต่อขึ้นไปพลางๆแล้วกัน
โอเค อย่า ยังไม่ได้คราฟเลยไม่เป็นไรทุกคน
ที่รักมันไม่ขึ้นมาเร็วขนาดนั้นเห็นไหมอีกตั้งเยอะ
เอาเหรอ อุ้ยทุกคนเหลือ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 บอกเลยเหลือเหลืออุการเขามี
มีเท่าไหร่
stack หนึ่งมี stack หนึ่ง
แตกหนึ่งเหรอไม่พอหวาน
น่าจะพอนะใช่ จริงเหรอ
เอามาอีก stack นึงพอดีเลยเหรอ
ใช่ stack หนึ่งพอดีเลย
ที่รักเขาว่ามันน่าจะไม่พอแฮะ
การงั้นเขาก็ตายสิ
ที่รักมันตั้งไกลนะขึ้นมาเลยหวานขึ้นมาเลย
ไกลก็เหมือน การอย่าพูดอย่างนี้
หวานขึ้นมาเลยเร็วเร็ว
การขึ้นทางไหน
นั่นไงมีที่ปากกลัวตรงนั้นแหละ
เนี่ยเหร
ใช่
อย่ายังไม่ได้คราฟเลยการอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบนไงนี่ไงเขาต่อให้แกแล้วปากกลัวดีๆนะเธอ
ย่า ได้เลยอ๋อนี่ไงมันมีหิวด้วยไม่น่าล่ะมันถึงมี
นี่มันควรจะมีกล่องให้เราอะทุกคนแต่ไม่รู้กล่องหายไปไหนอะ
ไม่น่าล่ะมันถึงมีอาหาร หรือว่าเราหากล่องไม่เจอเหรอไม่เห็นกล่องเลยนะ
เป็นไปได้
อย่าแป้นห้ามมาหลอนตอนนี้นะ
หวาน
เมื่อกี้โอ้โหโคตรลื่นอ่ะไม
หวานแล้วก็จะเอาชีวิตร่อดยังไง
การไม่นะโอ้เขามีตั้ง stack หนึ่งอ่ะโคตรน่าเสียดายอ่ะ
เออ
ไม่ <laughs> เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่
เราแบบสามไปดีกว่านี่
โอเคเพราะว่าเราก็ได้รู้แล้วไงว่าแบบสองมันเล่นกันยังไง
แบบสามก็น่าเล่นเหมือนเดิมแหละหวานแต่เขาว่าเราต้องหากล่องให้มันเจอเดี๋ยวจะลอง
ใช่ แกหาไปก่อนแล้วกันเขาจะตัดไม้ก่อนใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกคนมันมีถ้ำด้วยกันทำไมแกลงไปข้างล่าง
มันมีถ้ำนี่ไงมีกล่องอยู่
โอเคเก็บมาเลย
มันมีอาหาร
ใช่เพราะว่าตามเมื่อกี้เขาก็หิวเหมือนกันน่าจะแบบว่าเราน่าจะหิวบ้างแหละ
ที่รักเขาได้ขวานมาเลยแฮะ
ได้เลยเอาเลยการเอาเร็วๆเลยทุกคนบอกว่าน่าจะมี
ได้เลย
spawn ซอมบี้เพราะว่าได้ยินเสียงซอมบี้แห่แห่เสียงซอมบี้ใกล้จังวะ
ต้นไผ่เราสามารถปลูกปีนต้นไผ่ได้ป่าวะต้นไผ่ต้นไผ่สามารถปีนได้
อย่านะตัวครับอยู่ไหนแม่เอ้ยได้ stack หนึ่ง
ที่รักต่อขึ้นต่อไม้ขึ้นมาเลยเพราะว่ามันไม่ทัน
ขึ้ นตรงไหนอะทางนี้เหรอ
ต่อขึ้นมาเลยต่อไม้ขึ้นมาเลย
ขึ้นไม่ได้ว่ะทุกคนปึ๊บมันขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอะ
การทุกคนดูการมาทำตัวดิ
ทำตัวอะไร
การเขาต่อบล็อกไม่เก่งคนเหมือนดูโคตรหน่อมแนมอะ
ที่รักขุดดินมาไหม
ไม่ได้ขุดถึงขุดก็ไม่ให้เพราะแกทิ้งเขา
อ่ะ หวานอะไรของแก
ถึงขุดก็ไม่ให้
หวานก็ขี้งกอะ
ทุกคนดูการดิมันทิ้งเราไป ฉันจะขึ้นยังไง
เหรอ ผมต้องรอต้นไผ่โตวะโอ้นี่ไง
รอต่อไป
<laughs>
เฮ้ยมันต้องขึ้นยังไงอ๋ออย่างนี้ทุกคนแบบโคตรช้า
นี่หวานนี่ก็จะคลิกอ่ะ <laughs> นี่
ทุกคน
เราก็จะทิกสิ
ดูแกทำตัวดิโคตร
หวานเกมนี้มันคือเกมเอาชีวิตรอดเธอ
รอดก็รอดเถอะ
เฮ้ยทุกคนผมก็ฉลาดเลย
ทุกคนดูการมาโหทุกคนดูการมาทำตัวดิแล้วดูเราขึ้นดิทุกคนกันดิ
นี่เป็นไง
การที่เรามาเป็นคู่นะเว้ยเราไม่ได้มาเดี่ยวแกจะมาทำตัวอย่างนี้ไม่ได้
นี่ก็ชนะแล้ว
ดูแกโอ้โหก็อย่างนี้เลยละกันไม่ได้
<laughs> ที่รักก็ตัดไผ่เขาดีแบบตัดอันที่สองแล้วใช่ก็ต่อขึ้นมาแบบเก็บไผ่เขาต่อ
ทุกคนมาห่างกับเราแค่ไม่กี่บล็อกทุกคนว่าพอไหมโอ้โหโคตรไกลไม่พอ ทุกคนไม่พอ พอแล้ว
พอแล้วอะไรเรามาแก้ตัวแบบสองดีกว่า
ภาพ ที่
เขาขอคิ
ไม่น่าจดจำ
ดหน่อยสิมันจะมีอะไร
แกหากล่องไปก่อนเลย
แมงมุมมันตามอ๋อนี่มีบล็อกเพชรด้วย
เพชรเอาไปทำอะไรได้
มี slab
ไม่ได้เลย
มี slab มีระเบิด
อืม
ดูสิ อ้าวจุดระเบิดแล้ว slab ไม่ทำงานอะไรเนี่ย
เรามีหน้าที่ขุดแล้วก็ขุดไปก่อนแล้วกัน
ตรงนี้มีน้ำยา
น้ำยาทำอะไรได้โอ
กระโดดอ๋อพวก monster มันไม่สามารถทำ
้
damage เราได้เหรอตรงนี้มีลาวา
คนเสียงแมงมุมโคตรยัวเยี้ย
มี diamond
ทุกคนต้องได้ยินเสียงมันโคตรยัวเยี้ยเลย
โอ้ยโอ้ย นี่ไงลาวาก็ทำอะไรเขาไม่ได้แฮะเหมือนเอามาแบบเหมือนเอามาขัดตาเฉย
อุ้ยอันนี้เหยียบได้เหรอเพิ่งรู้
ขัดลากลาวามันกำลังขึ้นมา
ใช่แล้ว
รีบขึ้นไปก่อนเร็ว
สู้ๆ เขาได้ยินเสียงตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย monster ข้างล่างนี่เยอะแยะไปหมดเลย
พี่รักต่อขึ้นไปก่อนนะ
คนหวานติดน่ะอูการแกให้คนที่ต่อช้ามากๆอย่างเขาต่อนี่แล้วก็อย่างนี้นี่ slowly slow life หวานรู้สึกว่าหวานต่อผิดใช่หวานต่อผิด
อย่ามัว slow life ระวังจะตายนะมันระวังจะตายนะ
<laughs> การ
หวานรีบขึ้นมาระวังมันจะขึ้นมาแล้ว ยังไม่มีอาหารว่ะเขาไม่มีอาหาร
เขาก็ไม่มีเขาจะตายแล้วติดอะไรเนี่ยคนหวานไม่ชอบปลากลัวเลยว่าแล้วว่าทำไมมันถึงตกลงไปมีรูนี่เองทุกคนให้ตายเถอะชิวชิน in the New York ชิวชิว in the New York ทุกคนทำไมมันดูห่างไกลจังเลยอ่ะแบบห่างไกลแสนไกลตามมาติดๆครับผม
หิวเลย เอ้ยว่าไงเจ้าพวกเกาะ
ว่าไงขอตามไปด้วยหน่อยสิ <laughs> อันนี้เหยียบได้นะทุกคนเพิ่งรู้ไอ้ flower อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนมันคิดว่าเหยียบแล้วมันจะแบบลงไปเออนี่ไงเขามีอาหารก็เพิ่งรู้ตัวว่ามีงำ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 อร่อยจังเลย
นี่ แล้วไม่แบ่งอะไร
ก็แกไม่หันอะไม่หันหลังกลับมา
ที่รักเราผ่านวะ
ใช่ แล้วดูมันต่อทุกคนต่อสองบล็อกขึ้นไปใครมันจะเหยียบได้คนข้างหลังเนี่ย
นี่
อิสระ
มาเร็ว เย่
ทุกคนดูแอบไปดูดิ
มาเรามาลอ งโหมด sky mode สัก map นึงแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่มันชื่อว่า sky mode อะหวาน
น่าจะลอยฟ้าหรือเปล่า
นี่ไง
ไหนอะไม้ไม่เห็นมีไม้
อ๋อมันเป็นเกาะลอยฟ้านี่ไงไม้ตาถั่ว
นี่ไงไม้นี่ไงไม้ก็ขุดอยู่อ่ะ
แล้วว่าเขาต้องหากล่องวะ
กล่องก็อยู่ตรงนี้ไงแกตาถั่วเหรอ
ไหน
ก็อยู่ข้างหน้าเขาไง
กล่องอะไร
ไม่ใช่หน้านี้กล่องค้าอ๋อ
ก็หมายตั้งแต่กล่อง
อ๋อนึกว่ากล่องค้าโอเคโอเคขอโทษครับผม
อะไรเกพูดอะไรเนี่ย
ขอโทษครับผมข้าพเจ้ามิอาจรู้ได้
มันต้องมีกล่องอ่ะทุกคนหรือว่า sky mode
ใช่ หรือว่ามัน จะแอบเรา
หรือว่า sky mode มันจะไม่
หรือว่ามันลอยได้
หรือว่า sky mode มันจะไม่มีกล่องแฮะมีโต๊ะคาบแต่ไม่มีกล่อง
โอ้ยทุกคนนี่มันดอกอะไรกันเนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้เกาะนี้มันกระพริบแปลว่ามันกำลังแบบกำลังมาแล้วนะคะกล่องค่ะอุ้ย
อาหาร โอ้ไม่นะรู้สึกว่า
ทีนี้เขาว่าพอดี
sky mode จะไม่มีกล่อง
อ้าวแย่แล้วสิมันอะไรบ้างเนี่ยอุ้ยทำไมมันเร็วจังอะ
sky mode โอเคผมรู้แล้วมันต้องตัดไม้อย่างเดียวแน่นอนแล้วเราก็ต้องขึ้นเกาะไปใช่ไหม
ใช่หรอ การจะมีไม้ปะ การดูเขาสิหายแล้วทุกคนเราต้องต่ออย่างนี้แล้วแหละ
อุ๊บอุ๊บ
วางไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ๊บอุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอเคทุกคนเรามาไกลได้แค่นี้ครับทุกคนเจอกันนะบ๊ายบาย
เออลาก่อนกันเขาขอไปก่อนแล้วนะ แต่เขาน่าจะไม่ผ่านเหมือนกันโอ้ทุกคนมันมาใกล้มากมันมาใกล้มากแต่ก็ไกลกว่ากันนะว่าไปทุกคนแต่ก็
เฮ้ยแกเขาโหดกว่าแกตั้งเยอะ
ตา ยสกายยากว่ะ
โอเคก็ทุกคนเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวิดีโอเกมนะครับบ๊ายบาย